อันนี้เป็นหัวข้อที่เราจะเรียนกันวันนี้ ผมจะ ให้ทุกคนเห็นก่อนว่าถ้าจะทำเบียร์ให้ถูกกฎหมายได้ต้องทำยังไงบ้าง รวมถึงเรื่องของอุปกรณ์ แต่อุปกรณ์พี่เก่งอธิบายไปแล้วเนาะ เพราะงั้นเดี๋ยวตัวเนี้ย ก็จะข้ามไปฮะ แล้วก็วัตถุดิบมอลต์ฮอปยีสต์น้ำอันนี้อธิบายแล้ว
อาจารย์อาจารย์เสริมนะครับ
อ่าโอเคครับผม แล้วก็
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอแทรกทีละขั้นตอนเลยเนาะ อธิบายแล้วอาจจะไม่ชัดเจน อย่างเช่นแต่ก่อนเนี่ยเราจะทำให้เป็นแมสอ่าโอเครู้กฎหมายแล้ว แต่ทีเนี้ยเราจะจดเป็นวิสาหกิจชุมชน มันขายได้ไหม
ปกติแล้วเบียร์จะเป็นตัวหนึ่งฮะที่ไม่สามารถจดเป็นวิสาหกิจชุมชนได้ แบบเราเรียกว่า contract brewery ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะมีโรงเบียร์ที่รับผลิตให้เรา อย่างเช่นเราอยากจะทำเบียร์เฉพาะ
อ๋อเราผลิตเองไม่ได้
จังหวัดที่นี่ คือจริงๆทำได้ครับ แต่ว่าเงินลงทุนค่อนข้างสูง ปัจจุบันเนี่ยเงินลงทุนค่าผลิตในการบรรจุขวดนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะ
พูดง่ายๆหนักกว่าหนักกว่าเดิมอีก
ครับ คือกฎหมายมันว่าไว้อย่างนี้ฮะ ในเรื่องของการ จะผลิตเบียร์ต้องเป็นนิติบุคคล ตั้งเป็นรูปแบบบริษัท แล้วตั้งโรงเบียร์ที่มีเงินลงทุนที่ชำระแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบ ล้านบาท แต่ในความเป็นจริงแล้วการผลิตการตั้งโรงเบียร์ที่มันผลิตแบบบรรจุขวดขายเนี่ย ปัจจุบันเล็กที่สุดใช้เงินลงทุน หนึ่งร้อย ล้านบาท ทีนี้ มันทำได้สองแบบนะในประเทศไทย แบบแรกคือ แบบ brew pub หรือว่า hop beer house ที่เรากำลังอาจจะไปดูกันนะฮะ ก็ต้องจดคนใช้เงินลงทุน สิบ ล้านบาทเหมือนกัน แต่ว่ากำลังการผลิตต้องไม่น้อยกว่า สิบ ล้านลิตรต่อปี บทลงโทษในกรณีที่เราทำแล้วผิดกฎหมาย จะมีโทษโทษทั้งจำทั้งปรับ
เอาเดี๋ยวกลับไป
การทำเบียร์แบบ home brew ก็คือทำกินเองที่บ้าน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ กฎหมาย จริงๆแล้วมันผิดกฎหมายอยู่ นะฮะ การทำเบียร์ดื่มเองที่บ้านไม่ได้ต่างจากการทำสาโทดื่มเองที่บ้าน ทุกอย่างมันผิดหมด ถ้าเป็นแอลกอฮอล์
อืม
แต่ว่าปัจจุบันก็มีคนจำนวนไม่น้อยฮะ ทั่วประเทศ ต้มพวกนี้อยู่แม้กระทั่งข้าราชการ ก็ทำกันอยู่ แต่ว่า ห้ามจำหน่ายเท่านั้นเอง ก็ทำเป็นกินสังสรรค์ปาร์ตี้ อย่างที่นี่เป็นโฮมสเตย์ อยากจะทำแล้ว แจกแขกที่มา ให้ดื่มเล็กๆน้อยๆพอเป็นกระใสให้ชิมกันติชมได้
ที่นี่ถือว่าได้
อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ ทีนี้ process มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ วัตถุดิบในการทำเบียร์มีแค่สี่อย่าง คือน้ำ มอลต์ ฮอป และก็ยีสต์ ทั้งหมดคือวัตถุดิบที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะฮะ แล้วก็ process วันนี้เนี่ย เราจะต้องเอาน้ำมาอุ่นอุณหภูมิ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศา และก็หลังจากนั้นเราจะเอามอลต์นะครับมาบด แล้วก็เทใส่ลงไปในน้ำอุ่น แช่ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง นะฮะ ในระหว่างนั้นเนี่ย เอนไซม์ที่ชื่อว่าไมเลสจะทำการย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลย คอยรักษาอุณหภูมิไว้อย่างเดียว หลังจากนั้นก็ทำการแยกกากนะครับ เอาไว้เจ้ากากมอลต์เนี่ยขึ้นมาไม่ว่าด้วยวิธีอะไรก็ตามปกติแล้วก็จะใช้ถุงผ้ากันบ้างนะฮะหรือตะแกรงสแตนเลส ยกกากขึ้นมาฮะ น้ำที่อยู่ในหม้อก็จะกลายเป็นน้ำตาลส่วนกากมอลต์เนี่ยจะมีน้ำตาลติดอยู่ คล้ายๆกับการคั้นกะทิ ที่เวลามีกากเราก็จะเอาน้ำอีกชุดหนึ่งมาราดเพื่อเอาหางกะทิ เหมือนกันฮะวิธีการสกัดน้ำตาลก็คือต้องเอาน้ำอีกชุดหนึ่งมาราด เพราะนั้นมีน้ำอีกชุดหนึ่งมาราดเพื่อเอาหางกะทิ เหมือนกันฮะวิธีการสกัดน้ำตาลก็คือต้องเอาน้ำอีกชุดหนึ่งมาราด เพราะนั้นมีน้ำ อ่าเราจะเรียกมันว่าน้ำ wort นะครับน้ำ wort W O R T น้ำ wort เนี่ย จะทำการต้มหนึ่งชั่วโมง ในการต้มเนี่ยมันก็มีความสำคัญคือหนึ่งในทำการ sterilize การฆ่าเชื้อ สองก็คือในเรื่องของการย่อย สารอาหารบางอย่างให้สุกตัวแล้วก็แยกออกจากน้ำเบียร์ได้ดีอย่างเช่นโปรตีนนะครับ สามคือ ในการต้มเนี่ยความร้อนจะทำหน้าที่ในการสกัดความขมและก็ความหอมจากดอกไม้ที่เราจะใส่ลงไปในช่วงนั้นเราเรียกว่าดอกฮอป นะครับ สามคือ ในการต้มจะทำการระเหยสารเคมีบางอย่างที่ไม่ควรมีอยู่ในเบียร์นะสารตัวนั้นเราเรียกว่าไดเมทิลซัลไฟด์หรือเป็นสารที่ทำให้ได้กลิ่นคล้ายๆน้ำผักต้ม ถ้าเราไปกินเบียร์แล้วได้กลิ่นน้ำผักต้มเนี่ยก็แสดงว่าเขาต้มได้ไม่ดี นะฮะ ทีนี้พอต้มเสร็จเราจะใช้ระยะเวลาในการต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะ แล้วก็ทำให้เย็นตัวในการทำให้เย็นตัวจะแช่น้ำแข็งก็ได้หรือว่าจะทำวิธีไหนก็ได้ให้เย็นตัวเร็วที่สุดแต่ไม่นิยมในการที่จะปล่อยให้เย็นตามธรรมชาติเพราะจะใช้เวลานานมากจุลินทรีย์ในอากาศก็จะลงไป
ตั้งแข็ง
นะครับ หลังจากที่ทำให้เย็นตัวแล้วอุณหภูมิในการเย็นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิหมักอย่างเช่นถ้าเราหมัก สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาแล้วก็ทำให้เย็น สิบเก้าถึงยี่สิบ องศา แล้วก็ เอาน้ำหวานที่ได้เนี่ยที่เย็นตัวแล้วใส่ไปในถังหมักและทำการเขย่าเพื่อให้เกิดเกิดการหมักอยู่ที่อุณหภูมิที่เหมาะสมอย่างเช่นถ้าเราใช้ยีสต์ ที่หมักอยู่ที่อุณหภูมิ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเราก็ควรจะแช่ไว้ที่อุณหภูมิ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาไม่ควรจะแช่ไว้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ วิธีแรกคือ ใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปฮะแล้วใส่เข้าไปในขวด หยดทีละขวด แล้วก็ใส่น้ำเบียร์ลงไปผสมยีสต์จะไปกินน้ำตาลในขวดแล้วสร้างเป็นคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่มขึ้นมาเราก็ปิดฝาจีบ หรืออีกวิธีหนึ่งใช้น้ำเบียร์ที่ได้ที่ยังไม่ซ่าเนี่ยใส่ถังถังเหล็กนะฮะซึ่งเป็นถังเบียร์สดที่เราเห็นเนี่ยตามร้านแล้วอัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปแล้วเขย่า เบียร์ก็จะซ่าเหมือนกัน
อัดก๊าซเราต้องไปซื้อก๊าซมา
ใช่ครับ ก๊าซไม่จำเป็นต้องเป็น food grade นะน้ำแล้วก็ยีสต์เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียดมันมีอะไรบ้าง จริงๆแล้วมอลต์เนี่ยนะฮะ นิยามของมันสั้นๆก็คือธัญพืชที่ถูกทำให้งอก ถ้าเราใช้ข้าวไทยทำให้งอกเราเรียกว่า rice malt หรือว่าข้าวมอลต์อะ แต่ถ้าเกิดเราใช้ข้าวบาเล่ปกติแล้วการทำเบียร์ฝรั่งเขาปลูกได้ข้าวบาเล่ เขาก็จะเรียก barley malt เอามาทำให้งอก หรือข้าวสาลีก็ได้ฮะข้าวสาลีมาทำให้งอก เราก็เรียก wheat malt นะฮะทีนี้ในกระบวนการการทำมอลต์เขาทำแบบนี้เขาเอาข้าวหรือว่าธัญพืชเนี่ยไปแช่น้ำประมาณสี่สิบอ่า สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงหลังจากนั้นนะก็เอาขึ้นมาจากน้ำมาผึ่ง แล้วก็ในระหว่างนั้นก็สเปรย์ความชื้น มันก็จะเกิดการงอกขึ้นมา การงอกจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณเจ็ดวัน แล้วก็ทำการอบให้แห้ง
ปล่อยไว้ บรรจุอะไร
อ่าใช้
หนึ่งหนึ่งความชื้นขนาดไหน
ตัวนี้จะสเปคแต่ละโรงเบียร์จะไม่เหมือนกันแต่ละโรง maltster จะมีสเปคของเขา เพราะฉะนั้นมันเป็นโนว์ฮาวพวกนี้ก็จะมีแบ่งแยกว่ามอลต์ที่อังกฤษจะย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลอีกทีหนึ่ง นี่คือ process เราเรียกข้าวไทยที่ใส่ลงไปพวกนี้ที่ไม่ได้ทำมอลต์เราเรียกว่า adjunct ปัจจุบัน adjunct ที่ใส่เยอะที่สุดคือ เบียร์อีกแบรนด์หนึ่งขวดสีเขียว เขาจะใช้ adjunct เยอะทีนี้ adjunct ที่ใช้ในบ้านเราส่วนใหญ่ก็ใช้เพื่อลดต้นทุนเนื่องจากวัตถุดิบในประเทศมันราคาถูกกว่ามอลต์นำเข้า นะครับ
แล้ว
มาเนี่ยกลิ่นมันเพี้ยน
ข้าวข้าวใช้ข้าวเหนียวหรือข้าว เจ้าดี
ก็โปรตีนไม่ถึงครับมอลต์อย่างข้าวบาเล่อย่างเงี้ยก็มีโปรตีน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสารอาหารที่ดีให้กับยีสต์ปรากฏว่าข้าวไทยมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
บ้านเราข้าวมีแต่น้ำตาล มีโปรตีนน้อย เพราะฉะนั้นเวลายีสต์เขากินเขาต้องการสารอาหารพอไปเจอในข้าวไทย เขาก็พอไม่มีสารอาหารให้เขาเขาผลิตกลิ่นและรสชาติที่ออกมาที่มันผิดเพี้ยนไปเลย ถัดมาครับไอตัวเนี้ยเป็นดอกไม้นะเป็นไม้เลื้อย จริงๆปัจจุบันปลูกได้ในประเทศไทยนะ ก็เขาชอบ อากาศเย็นๆแล้วพร้อมจะปรับตัวได้ก็คือดอกฮอป คือเจ้าตัวฮอปเนี่ย ในต่างประเทศ ก็ไม่ได้ต่างจากต้นกล้วยบ้านเราก็คือขึ้นได้ทุกที่ นะครับ ทีนี้ในบ้านเราเนี่ยแดดมันแรง ดอกฮอปที่มาปลูกในบ้านเราเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการดอกไหม้ใบไหม้นะครับรวม ขายเพราะว่าในต่างประเทศจะไม่เหมือนกับวัดไทยที่มีคนเข้าไปบริจาคทุนทรัพย์จะไม่ใช่แบบนั้นเขาต้องเลี้ยงดูตัวเองเพราะฉะนั้นวิธีหนึ่งก็คือเขาทำไวน์กับทำเบียร์แล้วขายในโบสถ์ ทีนี้พอทำเก็บไว้นานๆเนี่ยปรากฏว่าเบียร์ที่เก็บไว้มันเสีย เขาก็หาวิธีว่าใส่พืชสมุนไพรอะไรเข้าไป เพื่อที่จะช่วยให้เบียร์มันอายุยาวขึ้น ปรากฏว่าไปเจอดอกไม้ชนิดนี้ครับ ใส่ทดลองใส่เข้าไปในเบียร์ คือเดิมทีไอ้ดอกไม้ชนิดนี้ใช้เป็นยาไว้ปิดแผลพวกนักรบในสมัยสงครามครูเสด ก็พบว่ามันช่วยไม่ให้แผลเนี่ยติดเชื้อได้ แล้วก็มีกลิ่นหอมทางบาทหลวงก็เลยทดลองเอามาใส่ในเบียร์ดูปรากฏว่าสิ่งที่ได้ก็คือเบียร์มันสามารถเก็บได้นานขึ้นนะ แต่ว่ามันก็จะช่วยให้การดื่มเนี่ยดื่มได้ง่ายขึ้นไม่รู้สึกเลี่ยนจนเกินไปนะครับเหตุผลเดียวกัน เพราะฉะนั้นเจ้าตัว hop ตอนหลังก็เลยใส่เป็นวัตถุดิบหลักในเบียร์ตัวหนึ่งใส่เพื่อช่วยหนึ่งยืดอายุเบียร์เป็นสารกันบูดธรรมชาติเรื่องของการวิจัยพวกนี้เขาก็ทำการสกัด เขามีเหมือนกันเหมือนบ้านเราอย่างที่นอร์เวย์เนี่ยเขาเอาเปลือกไม้มาถักเป็นรูปมงกุฎเสร็จแล้วเขาไปวางไว้กลางแจ้งเหมือนลูกแป้งบ้านเราก็จะมียีสต์มาเกาะเวลาเขาทำเบียร์เขาจะโยนไอ้มงกุฎเนี่ยใส่เข้าไปในถังน้ำหวาน มันก็จะกินน้ำตาลแล้วเปลี่ยนเป็นเบียร์ให้เขาปรากฏว่าเบียร์ที่เขาได้เนี่ยมันเป็นกลิ่นสับปะรด ฝรั่งแทนที่มันจะทำอย่างนั้นเป็นภูมิปัญญาเปล่ามันไปสกัด มันไปดูเลยว่า ไอ้ยีสต์ที่ไปเกาะสายพันธุ์ที่สร้างกลิ่นสับปะรดที่ไปเกาะอยู่บนมงกุฎนั้นสายพันธุ์อะไรแล้วมันเอามาทำเป็นซองขาย งานวิจัยแล้วก็ไม่มีใครซื้อ
อ๋อมันซื้อก็ไม่ได้ ซื้อก็ทำต่อไม่ได้
คือซื้อได้ฮะแต่ว่าบ้านเราไม่รู้ทำขายใคร
เออมันผิดกฎหมายไง เออ ใจไปว่า
ทีนี้เวลาเราหมักเบียร์เนี่ยในโลกเรามีเบียร์อยู่สองชนิดนะฮะที่เรากินกันเป็นเบียร์ตลาดสินค้าเราเรียกว่าเบียร์ลาเกอร์นะครับเบียร์ลาเกอร์เป็นเบียร์ที่ขายดีที่สุดในโลก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลกกินเบียร์ลาเกอร์กันเพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจทำไม เจ้าใหญ่เขาถึงไม่ไม่ทำเบียร์ทางเลือก เพราะว่ามันขายดีกว่าขายเชิงปริมาณแล้วก็เป็นเบียร์ที่ดื่มง่ายฮะใกล้เคียงกับน้ำเบียร์ลาเกอร์นิยามของมันง่ายๆครับคือใช้ยีสต์ สายพันธุ์หนึ่งฮะที่มันหมักแล้วมันจะจมอยู่ที่ก้น ก้นถัง ถังหมักสูงๆเนี่ยมันมันจะกินน้ำตาลที่หนาแน่นอยู่ก้นถังก่อน แล้วค่อยๆไล่ขึ้นไปบนถังเราเรียกว่า bottom yeast หรือยีสต์หมักก้นถังเจ้าตัวนี้ทำงานที่อุณหภูมิประมาณ หกถึงสิบหก องศาเซลเซียส คำว่าลาเกอร์มาจากรากศัพท์ในสมัยโบราณที่เขาจะทำเบียร์ตัวนี้จะทำเฉพาะในช่วงหน้าหนาว หมักไว้ห้องใต้ดินที่อุณหภูมิเหมาะสม ยีสต์มันจะทำงานเอง ในขณะที่ พอมันทำงานเนี่ยมันก็จะทำงานค่อยๆทำงานเนื่องจากอุณหภูมิเย็นมันทำงานช้า มันจะใช้เวลาการหมักนานมาก แล้วก็บ่มอีกเพื่อให้ตกตะกอนให้ได้ได้เบียร์ใสๆที่เราเคยเห็นอย่างทุกวันนี้ก่อนที่จะเป็นเบียร์ใสๆที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ฮะ เมื่อก่อนมันขุ่นมาก่อนแต่ว่าเขาจะทำให้ใสโดยการเก็บรักษาไว้คำว่าลาเกอร์เป็นรากศัพท์ในภาษาเยอรมันที่แปลว่าการเก็บบ่ม ชัด ถ้าเราเคยได้กินสิงห์ยุคแรกๆสมัยฝาฟอยล์ที่มันรสขมจัดๆเนี่ย นั่นแหละเบียร์พิลส์เนอร์เมื่อก่อนสิงห์เป็นพิลส์เนอร์ตอนหลังคนไทยไม่ตอบสนองกับรสขม ก็บุญรอดก็เลยปรับรสชาติรสชาติให้มันหวานขึ้นหวานขึ้นจนมาเป็นเบียร์สิงห์ทุกวันนี้นะครับพยายามย้อนกลับไปทำสูตรเดิมโดยกลับมาใช้ชื่อสิงห์รีเสิร์ช คุณคุณไหมเออนั่นแหละคือพยายาม brewmaster พยายามเอาสูตรดั้งเดิมที่เคยผลิตยุคแรกๆมาผลิตใหม่ แต่ก็ ต้องปรับสูตรอีกเหมือนกันเพราะมันขมไปนะครับ
ที่น่าเบียร์สิงห์มันขมน้อยลงแล้วก็วัยรุ่นชอบดื่ม
ใช่
แต่แต่ก่อนไม่มีใครดื่มเลยนะเบียร์สิงห์อ่ะเออ
ผม ของของพี่ทันอยู่นะ
ทันทันทันยุคแรกจะไม่กล้ากินในยุคหลังอ่ะเพิ่งมากินตอนหลังในยุคไทยกินก็เลยครับเมื่อกี้แล้วทำไมมันรสชาติดีขึ้น
ยุคยุคเมื่อก่อนเนี่ยขมมาก ครับ ทีนี้ไอ เบียร์อีกตัวหนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดโลกเราผลิตเบียร์ที่เรียกว่าเบียร์ ale ครับ เบียร์ ale เนี่ยมีรสชาติอร่อย มีความซับซ้อนมากกว่าเบียร์ลาเกอร์ถ้าเรากินเบียร์ลาเกอร์เราจะรู้สึกว่าเราไม่มีไม่เจอรสอะไรที่มันซับซ้อนเลยก็แค่เป็นเบียร์ดื่ม ง่ายๆดื่มสดชื่นสดชื่นแต่ปรากฏว่าพอเป็นเบียร์ ale เราจะเจอกลิ่นและรสชาติเนื่องจาก เจ้ายีสต์นะครับสายพันธุ์ที่ผลิตเบียร์ ale เนี่ย เขาจะสร้าง กลิ่นน้ำหอมเฉพาะตัวขึ้นมาในแต่ละสายพันธุ์เนี่ยที่ซับซ้อนมากเวลาเขาทำงานเขาจะกินน้ำตาลที่เบาบางอยู่ช่วงปากถังหมักก่อน ปรากฏว่าแล้วเขากินน้ำตาลช่วงบนแล้วค่อยๆกินไล่ลงมาข้างล่างจะเห็นว่าแตกต่างกันนะ ale กับลาเกอร์ ทีนี้พอเป็นเบียร์ ale เนี่ย ใช้ top yeast นะเราเรียกว่ายีสต์หมักยีสต์หมักปากถัง ในระหว่างหมักก็จะให้กลิ่นของผลไม้ครับ ยีสต์ เยอรมัน บางตัวให้กลิ่นกล้วยกล้วยหอมเลยนะครับ บางตัวให้กลิ่นผลไม้สุกๆเหมือนกับฝรั่งสุก อ่าเป็นยีสต์ของพวกอังกฤษ บางตัวให้กลิ่นของ เครื่องเทศอย่างเช่นยีสต์ของเบลเยียม พวกนี้จะให้กลิ่นคล้ายๆกับบ้านเราเรียกกานพลู นะครับให้กลิ่นกานพลูก็อย่างยี่ห้อพูการ์เด้นก็จะมีกลิ่นของ ผลไม้ผสมกับกลิ่นเย็นๆของเครื่องเทศบางอย่าง ทีนี้ถ้าเราแยก เบียร์ออกเป็น สองชนิดบนโลกเราแยกได้จากสายพันธุ์ยีสต์ที่ใช้กับอุณหภูมิหมัก